นี่ เสร็จแล้วเราก็จุดได้เลยแบบนี้สำหรับใครนะที่แบบซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาแล้วแบบมีเศษโฟมแบบเนี้ยอย่าไปทิ้งนะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเอาใส่กล่องแล้วก็ทิ้งไปเลยขายของเก่าไปเลยผมก็รู้เขาจะทิ้งไปแบบนั้นแหละ แต่ถ้าทำตามผมนะมันใช้งานได้ดีมากเลยนี่ ขั้นแรกหากระป๋องถ้วยอะไรก็ได้ที่เก่าๆแล้วไม่ใช้ ที่คนไม่ว่าจะเป็นไม้จะเป็นอะไรเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้เอามาคนได้ โอเค3เตรียมกระป๋องเตรียมเนี่ยเตรียมขวดแบบนี้มาขวดแฟนซ่าที่มันสามารถเปิดออกได้ใส่เข้าไปได้และสามารถ บีบออกได้ทางรูเดิม เนี่ยให้มันบีบออกได้แบบนี้บีบออกได้แล้วก็ปิดได้เพื่อจะได้เก็บรักษาและใช้งานต่อไปได้โอเคอย่างสุดท้ายน้ำมันโอเคเรามาดูกันว่าต้องทำยังไง ขั้นแรก เติมน้ำมันเลย น้ำมัน91 95ได้หมดตั้งเข้าไปแบบนี้ ปิดฝา ขั้นตอนที่2เนี่ยพยายามฉีกใส่ลงไปเลย นี่มันจะละลายแบบนี้เลยดู
เฮ้ยทำไมมันละลายอ่ะ
เฮ้ย อ้าวน้ำมันมันทำปฏิกิริยากับโฟมเนี่ยกับโฟมแบบนี้เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยบางทีเราก็แทบไม่ต้องคนเลยเนี่ยใส่เข้าไปเห็นไหมไม่ต้องทิ้งมีประโยชน์ด้วย นี่พี่อาร์มนี่พอเราใส่ไปหมดแผ่นแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ทำได้อีกขวดนึงเลยเนี่ย1แผ่นต่อ1ขวดได้เลยผมทำเนี่ยนี่ก็ประมาณนี้ดูมันจะเหนียวเหนียวนึบๆแบบนี้เลยนี่อันนี้นะถ้าเอาให้เหนียวกว่านี้นะสามารถเอาไปยาพวกหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องได้เลยหรือจะเป็นพวกถังรั่วได้หมดเลยตัวนี้นะนี่คนคนคนหน่อยปึ๊บเสร็จแล้วทำไงต่อล่ะ เปิดฝา ปึ๊บ ผมก็จะบีบปากหน่อยนะเพื่อให้เทง่ายๆนี่ปึ๊บเทไปเลย ปึ๊บมันจะเป็นเจลแบบนี้เลย ค่อยๆเทครับ1กระป๋อง ที่ผมทำเนี่ยได้1ขวดแบบนี้เลยผมก็จะเทน้ำมันออกนิดนึง นี่ผมก็จะให้เหลือแบบประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเราปิดฝาให้แน่น ระวังด้วยนะครับเด็กๆไม่ควรทำนะสำหรับคนโตนั้นได้แล้วเนี่ย รู้ไหมไปทำอะไรพี่อาม
ทำอะไร
เอาไปจุดไฟได้โคตรง่ายติดไฟภายใน1วิสำหรับคนที่แบบว่าติดเตาถ่านยากๆนะมาดูกันเจลเห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ย โรยให้ทั่ว
เดี๋ยวสับผมเลยวะ
ใช่เหมือนยาสระผมเลยประมาณนั้นเสร็จแล้วเราจุดได้เลย นี่ เสร็จแล้วเราก็จุดได้เลยแบบนี้ เราก็สามารถติดไฟได้แล้วภายใน1วิเองเห็นไหม เนี่ยแค่นี้ละเอียดยิบดูง่ายๆไม่กระเด็นเข้าตาและไม่เลอะพื้นด้วยเนี่ย หลายคนเป็นไหมเนี่ยใช้เข้าไปดู เวลาตำพริกนะเนี่ยเห็นไหมพริกมันชอบจะกระเด็นขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพริกมันชอบจะกระเด็นแบบกระเด็นออกข้างนอก เป็นไหม ผมก็มีวิธีแก้ไขง่ายๆเวลาตำพริกไม่ให้แบบพริกมันกระเด็นหรือกระเด็นมาเข้าตาเรานี่ ถุงใบเดียววิธีการทำโคตรง่ายดูฉีกตูดออกแบบนี้นี่ เสร็จแล้วเนี่ยสวมไปเลย นี่ สวมไป แต่ถุงอะมันต้องครอบ ครกได้นะ แบบนี้แบบนี้ดูแบบนี้ แค่นี้เห็นปะเนี่ยตำไปเถอะเนี่ย ตำไปเถอะยังไงก็พริกก็ไม่หล่นออกจากครกและของที่อยู่ข้างในก็ไม่กระเด็นเข้าตาเรานะเวลาเราตำเนี่ยตำแรงแค่ไหนก็ได้เนี่ยแบบเนี้ย ง่ายไหม เนี่ย ดู ตำแรงตำเร็วแค่ไหนก็ได้นะเนี่ย ให้มีกระเด็นเข้าตาตำไปเถอะ เนี่ยแค่นี้เองเสร็จแล้วดึงออกปึ๊บ ดู ละเอียดยิบดูง่ายๆไม่กระเด็นเข้าตาและไม่เลอะพื้นด้วย ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับตำพริกไม่ให้เข้าตาง่ายๆนี้ได้เลยเห็นป่ะนี่ เป็นไง นี่ง่ายป่ะสำหรับใครนะที่แบบว่าชอบกินน้ำสิงนะแล้วเหลือฝาแบบเนี้ยฝาเนี่ยฝาน้ำสิงเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยวันนี้ผมจะมา DIY จากฝาน้ำสิงให้ดูว่าจะทำอะไรได้มาหนึ่ง หาท่อ PVC มาหรือว่าเป็นท่อนไม้ก็ได้หรือเป็นท่อนเหล็กก็ได้ที่มันแข็งแรงที่จะสามารถเจาะได้นะโอเคต่อมาเชือกเอาไว้มัดไว้ล้างได้โอเค ผมก็จะทำการมัดก่อนเลยขั้นแรกปับ มัด มัดเอาแบบว่าให้มันอยู่เลยให้มันแน่นแบบถาวรได้เลย นี่ผมก็จะมัดง่ายๆแบบนี้ เงื่อนอะไรกันแล้วแต่ใครมัดเงื่อนอะไรเป็นก็มัดได้เลย แค่นี้อยู่เลยเห็นไหมแน่นปึ๊กไม่กลัว มัดสองข้างได้ลักษณะนี้เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่เสร็จแล้ว เราเอาฝามาเลย สิ่งที่มีอีกอันหนึ่งน็อตนี่ ปึ๊บ ผมก็เป็นใช้เป็นไขควงแม่เหล็กนะตัวนี้คือเนี่ยไม่มีหล่น ผมก็จะเอามายิงเลยปึก นี่ ยิงให้อยู่กึ่งกลาง นี่ยิงให้อยู่ลักษณะนี้เลยแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จกันเนี่ย นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย ยิงได้ประมาณนี้นี่ก็จะได้แล้วที่ห้อยที่แขวนเนี่ย เสร็จแล้วเอาไปมัดไว้ตามขื่อตามแปได้เลยเดี๋ยวมาดูนี่พอเราได้แบบนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดอย่างดีเลยนี่เราก็มาแขวนแบบนี้ได้เลย นี่เป็นไงนี้ได้เลยเห็นป่ะนี่ เป็นไง นี่ง่ายป่ะเย้ย
อืม
รู้ไหมข้อดีในการทำแบบนี้คืออะไร
ผ้ามันจะแบบว่าไม่ติดกันเวลาลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดเนี่ยข้อดีคือลมพัดมาเนี่ยผ้ามันจะไม่ติดกันแล้วเวลา ผ้าไม่ติดกันอ่ะมันจะทำให้ผ้าเราไม่อับไม่ชื้นนี่เป็นไงข้อดีเป็นไงหรือว่าใครมีแบบตำขื่อเนี่ยโดยตำขื่อตำแปเนี่ยยิงติดไปเลยใต้ทงใต้ถุนบ้านได้เลยแบบนี้ คือโคตรแข็งแรงเลยนะสำหรับปรับฝาน้ำสิงแบบนี้นะเนี่ยแข็งแรงจริงเห็นเป็นพลาสติกแบบนี้ก็เหอะเนี่ย ใช้งานได้เลย รับน้ำหนักได้ดีด้วยแบบเนี้ยถ้าใครทำแบบว่าไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะประยุกต์ต่อได้ผมแค่มาแนะนำวิธีดีๆ ใครคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ DIY จากฝาน้ำสิงดู ลมพัดมาผ้าไม่ติดกันเห็นปะเนี่ย
อืม
เป็นไงง่ายปะวิธีนี้
ง่าย
กระทะดำๆแก้ไขง่ายๆดูคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนเนี่ย ใครที่บอกว่าบ้านใครที่กระทะดำๆนะไม่ว่าจากการใช้งานหรือว่า ไม่ว่าจะเตาฟืนเตาไม้เตาถ่านเตาน้ำมันเก่าต่างๆวิธีการทำให้มันขาวได้ง่ายๆ วันนี้ผมจะมีวิธีมาแนะนำเนี่ย สิ่งที่ต้องมี1สไลด์2ฝอขัดหม้อย
ฝอยขัดหม้อ
ฝอยขัดหม้อนะแล้วก็ นี่เลยนี่
ขี้เถ้า
ขี้เถ้านี่แบบนี้ วิธีการใช้งาน ไม่ยาก น้ำราด เห็นไหมดำปิดปี
ไม่มีออกแน่นอนรุ่นเนี้ย
ใช่ รุ่นนี้ไม่มีออกแน่นอนปุ๊บตัดเลย นี่เทไปก่อนไม่ต้องกลัวเปลือง นี่เห็นไหมแล้วขนาดนี้ฝอยแล้วก็ขี้เถ้าโรยไป นี่ เห็นป่ะ นี่ไม่พอฝอยไปอีกหน่อยกลัวเปลือง ปุ๊บ โคเลมันเท่ากัน เนี่ย ฝอยขัด นี่ ดู นี่ ฝอยขัดหม้อ กับขี้เถ้าก็ทำให้ตูดกระทะเราเงางามได้นี่ ดู นี่ง่ายง่ายง่ายไหม
ง่าย
ง่ายไหม มาดูผลลัพธ์กัน ดู เหมือนตูดกระทะใหม่ไหม เป็นไง
เงาวิบ
เป็นไงง่ายป่ะวิธีนี้
ง่าย
หรือว่าใครบอกโหใครที่มันติดนานๆขัดไปเรื่อยๆออกแน่นอน ใครคิดว่าวิธีนี้มีประโยชน์สำหรับการขัดตูดกระทะนะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ลาไปก่อนขอบคุณครับไป
มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ
ดูดิ ง่ายปะผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเวลาเก็บถุงใส่ถุงแบบนี้ถูกปะ
ถูก
แต่ผมมีวิธีเก็บถุงที่แบบว่าเก็บไว้ใช้งานได้นานและไม่ต้องมีกลัวมงมดแมลงอะไรลงไป แล้วก็เก็บและดึงใช้งานได้ง่ายด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนี่ถุงก็เราสามารถเลือกขนาดได้สำหรับที่เราจะเก็บไว้ใช้งานนะผมจะเลือกเป็นแบบถุงที่ขนาด พอดีกันเท่าๆกันเนี่ยประมาณนี้ ถุงหิ้วเล็กๆเอาไว้ใส่ข้าวไว้กินทำงานจ้าเห็นไหม เนี่ย
ใส่กล่องข้าวไป
ใหญ่ๆแล้วก็แยกได้เนี่ยประมาณนี้เล็กๆโอเค สิ่งที่ต้องมีขวดน้ำหนึ่งใบ แบบนี้ผมก็จะมาตัดตูดลักษณะนี้เห็นปะเสร็จแล้วเจาะรู
ใช่
ทั้งสองด้านให้เหมือนกันนี่เห็นปะ
อ๋อ
นี่ผมก็จะเจาะรูไว้เจาะรูไว้ แล้วก็เอาเพื่อเอาไว้ปิดแบบนี้
อ่า
เห็นปะ
อ่า
โอเค สิ่งที่ยังมีอีก ลวดเอาไว้ห้อยไว้แขวนได้
ครับ
โอเควิธีการทำเนี่ยถุงมาก็พับแบบนี้ เนี่ยพับ แบบนี้เลยเห็นปะ
พับสองทบนะ
แบบนี้พับไว้ ปึ๊บ เนี่ย
เอาให้มันขนาดใกล้เคียงกันแล้วกัน
ใช่เอาถุงให้ขนาดใกล้เคียงกัน
อ่า
ปึ๊บเนี่ยแบบนี้ ปึ๊บพับมาต่อกัน เนี่ยแบบนี้ไว้ก่อนนะ
อ่า
เอาไว้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเอาหูใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาออกลงมาแบบนี้เห็นปะ
อ่า
ลักษณะนี้
ไม่ต้องไปพันนะ
ไม่ต้องไปพันนะ
เอาแค่คล้องกันเฉยๆอ่า
นี่อย่าทำให้ดูก่อนนะปึ๊บสอดลงมา เราดึงมันลงมารอแค่นี้ นี่ก็ดึงลงมารอเห็นปะ
อ่า
ลักษณะนี้
ครับ
ปึ๊บเสร็จแล้วค่อยๆยัดลงไป
อ่า
ยัดลงไปปึ๊บ
หูของถุงมันก็จะไปเกี่ยวกันเอง
ใช่เสร็จแล้วฝั่งนี้นี่ปึ๊บเรามีอีกถุงหนึ่ง
อ่า อ่า
เนี่ยเรา มีอีกถุงหนึ่ง
อ่า
เราพับ
พับให้มันเป็นระเบียบหน่อย
ใช่พับให้มันเรียบร้อย ให้มันแบบไม่ต้องใหญ่มากนะเนี่ยเสร็จแล้วเรามาคล้องตูด เห็นไหม
เอาตูดไปคล้องกับหูหิ้ว
ปึ๊บ นี่คล้องแบบนี้ พับลง นิดนึง แล้วดันลงไป
ม้วนลงไป
ปึ๊บเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็ทำต่อไปเรื่อยๆได้เลย
อ่า
ดู ขั้นตอนต่อไปเนี่ยสมมติเรายัดไว้แล้วเรียบร้อยนะปึ๊บนี่เอามาปิด
อันนี้ดูไป ปั๊บ
เอาให้ตรงรูกัน เพื่ออะไรง่ายไหมสำหรับการเก็บรักษา
กันมดแมลงจิ้งจก
ใช่
แมลงสาบเข้าไปวางไข่
ใช่แล้วปึ๊บผมก็จะร้อยเชือกแบบนี้เลยร้อยลวดร้อยลวด
อ่า
ปึ๊บแต่ทำไว้อัดแน่นได้เยอะนะ
อ่า
ขวดหนึ่งขวดเนี่ย
ใช้ได้หลายอันอ่ะ
สารพัดประโยชน์อะบอกเลยแขวนตามคือตามแปรอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
อ่า
โอเค สมมุติเวลาเราจะใช้งานดูดิมันใช้งานง่ายเห็นไหมกะ
อ่า
ปึ๊บเฮ้ย ง่ายปะ
อ่า
ดูถึงก็ไปปุ๊บ
มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ
ดูดิฮะ
อ่า
ง่ายปะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ ดู